ชีวิตของรัชกาลที่สิบน่าสนใจมาก เขามีคู่ครองทางกฎหมายมากมาย รวมแล้วมีห้าคน คนแรกคือสมสาวลี คนที่สองคือนักแสดงสาวยุวธิดา คนที่สามเป็นขุนนาง พระราชินีทรงมีเพศสัมพันธ์กับพระนางศรีรัตน์ คนที่สี่เป็นเจ้าบ้านสุธิดา นอกจากภรรยาหลักทั้งสี่แล้วยังมีนางสนมที่รักคือสินีนาฏซึ่งมีสถานะถูกต้องตามกฎหมาย แน่นอนว่าคนเหล่านี้ล้วนมีตัวตนและตำแหน่ง รัชกาลที่สิบชราแล้วจับดาบไม่ได้แล้ว จึงทำได้เพียงลดหย่อนหน้าที่ของราชินีเท่านั้น หากต้องการให้มองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นในการแข่งขันชิงราชสำนักไทยผู้ชนะเพียงคนเดียว คือสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา จากพนักงานต้อนรับที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก เป็นผู้นำในกองทัพ ไปจนถึงผู้หญิงที่มีบทบาทชี้ขาดในราชวงศ์ ประสบการณ์ชีวิตของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาซาบซึ้งใจอย่างแท้จริง พูดถึงประเด็นนี้ก็ต้องถอนใจว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาไม่ใช่พระมเหสีที่สวยที่สุดในบรรดาพระมเหสีทั้งห้าในรัชกาลที่สิบ ศรีรัตน์องค์ที่สามเป็นเจ้าเสน่ห์เรียกได้ว่าทรงกุมพระทัยกษัตริย์ไทยด้วยความงามของพระองค์ น่าเสียดายที่การตัดสินผู้คนจากรูปร่างหน้าตาเป็นเพียงโศกนาฏกรรมในวัยชรา รัชกาลที่สิบทรงหลงใหลในความโรแมนติกและอำนาจ สามารถหาผู้หญิงได้มากขึ้น แต่มีเพียงส่วนหนึ่งของราชบัลลังก์เท่านั้น ในสถานการณ์เช่นนี้ ศรีรัตน์เป็นเพียงเบี้ยที่ถูกเล่นเท่านั้น ในบรรดาพระมเหสีในรัชกาลที่สิบก็ยังมีสตรีที่มีความทะเยอทะยานเช่น ยุวธิดา ซึ่งทรงให้กำเนิดพระราชโอรสนอกราชวงศ์ในรัชกาลที่สิบอีกห้าพระองค์ หลังจากทนทุกข์มาหลายปีในที่สุดเธอก็ได้เป็นราชินีเข้าสู่ราชวงศ์และเป็นนางสนมของกษัตริย์ เธอเข้าใจหลักการอย่างชัดเจนว่าคลื่นลูกถัดไปผลักคลื่นลูกที่แล้ว ดังนั้นเธอจึงถือว่าพลังเป็นการดำรงอยู่ที่ไม่สั่นคลอน เธอไม่เพียงแต่ทำให้รัชกาลที่สิบสับสนเท่านั้น แต่เธอยังพยายามที่จะได้รับอำนาจภายในราชวงศ์ด้วย บางครั้ง ไอ คิว และรูปร่างหน้าตามีความสัมพันธ์แบบผกผัน โดยเฉพาะกับคนอย่างยุวธิดา แม้จะมีความสามารถ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาสามารถพึ่งพารูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นในการแก้ปัญหา เธอคิดว่าเธอได้รับการสนับสนุนและเชื่อว่าตราบใดที่เธอยังคงรักษาความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับนายพลผู้เฒ่า ราชินีก็สามารถรักษาความรุ่งโรจน์ของเธอไปตลอดชีวิต อย่างไรก็ตามใครจะรู้ว่ากลอุบายทั้งหมดของพระราชินีถูกสิริกิติ์แม่สามีทิ้งไว้และจริงๆ แล้วพระราชินีถูกจับคาหนังคาเขาบนเตียง ความโปรดปรานจางหายไป การสนับสนุนที่ต้องพึ่งพานั้นไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไป ยุวธิดาพาลูกๆ ทั้งห้าของเธอที่เปราะบางราวกับผักใบเขียวในฤดูใบไม้ร่วง ไปยังสถานที่แปลกๆ เพื่อเผชิญชีวิตที่เหลืออยู่ในฐานะราชินีเดี่ยว แม้ว่าลูกสาวของเธอจะกลายเป็นราชินีถัดจากรัชกาลที่สิบ แต่ความสัมพันธ์ของเธอกับลูกชายทั้งสี่ของเธอยังคงซับซ้อนและสับสน แม้ว่าเธอจะมีหัวใจที่เป็นอมตะ แต่การกลับมาของเธอก็เต็มไปด้วยอุปสรรค นามอ ไม่ต้องพูดถึงสถานการณ์ของนางสนมสุดที่รักษินีนาถ ราชินีสุทิดา พึ่งรูปลักษณ์ภายนอกเพื่อเลี้ยงตัวเองอย่างเต็มที่ โชคดีที่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาไม่ทรงขออะไรมาก เพียงแต่ทรงเพลิดเพลินกับการปรนนิบัติของราชวงศ์เท่านั้น ตระกูลอ โชคชะตาดูเหมือนจะอ่อนแอเล็กน้อย เพราะเธอไม่สวยพอ ในที่สุดเธอก็ได้ให้กำเนิดพระราชธิดาผู้มีความสามารถคือราชินี แต่จู่ๆก็พบกับโชคร้าย ชีวิตของราชินีเปียกโชกไปด้วยน้ำตา ลองนึกภาพอดีตประธานาธิบดีเกาหลีใต้พักกึนฮเย เป็นคนประเภทที่สามารถอดทนและนิ่งเฉยมานานหลายทศวรรษเพียงเพื่อรับการโจมตีครั้งสุดท้าย เมื่อมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์การเมือง จะเห็นได้ว่าผู้ชนะที่แท้จริง ถือว่าความอดทนเป็นคุณธรรมที่สำคัญโดยไม่มีข้อยกเว้น เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่ต้องการบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่จะต้องมีคุณภาพของความอดทน ไม่ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาจะทรงพระเยาว์หรือทรงวัยกลางคน พระองค์ยังทรงแสดงกิริยาท่าทางที่เคร่งครัดและสงบสุขเสมอเมื่อทรงคุกเข่า ด้วยท่าทางที่เป็นธรรมชาติแทบจะเทียบได้กับท่าคุกเข่ามาตรฐานของพระราชา มักมีคนวิพากษ์วิจารณ์การแต่งกายของสมเด็จพระราชินีสุทิดาว่าพระองค์ไม่ทันสมัยและยังเยาว์วัยพอ รัชกาลที่สิบพอใจกับการมีอายุมากกว่า ยี่สิบหก ปี เพราะมันทำให้เขามีความสุข เขารู้สึกไม่สบายใจเมื่อภรรยาสาวคอยเตือนอยู่เสมอว่าเขาแก่แล้ว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงรักษาการแต่งกายแบบดั้งเดิมและอนุรักษ์นิยมมาหลายปี สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงสนับสนุนอดีตสามีอย่างระมัดระวัง ดูจริงใจและตั้งใจมาก กษัตริย์องค์ใดจะไม่ได้รับการปลอบประโลมอย่างลึกซึ้งจากราชินีเช่นนี้ ดูสิ นี่คือสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาบัดนี้ พระนางสุทิดาครองฮาเร็มได้แล้ว ตำแหน่งของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ในด้านความเข้มแข็ง สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาไม่ได้มาจากพื้นเพที่โดดเด่น ความสัมพันธ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาก็สั่งสมมาทีละขั้น สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงระลึกเสมอว่าความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลของพระราชินีเป็นผลจากความโปรดปรานของผู้เป็นที่โปรดปราน ซึ่งทำให้พระราชินีสามารถขึ้นสู่ยศนายพลในกองทัพได้ การตัดสินใจทุกครั้งในรัชกาลที่สิบที่พระราชินีทรงกระทำนั้นสะท้อนถึงการทำงานหนักที่พระองค์ได้ทรงทุ่มเทมาหลายปี ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลไม่เพียงพอที่จะยืนยันสถานะของพระราชินีในราชวงศ์ไทย ดังนั้นสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถทรงให้ความสำคัญกับรัชกาลที่สิบมาเป็นอันดับแรกเสมอ เช่น ความเข้าใจที่สุขุมและชาญฉลาดที่ผู้หญิงธรรมดามี มักจะได้มาอย่างยากลำบาก ขณะนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงรู้สึกอิ่มเอมใจอยู่ในพระทัย นี่อาจเป็นผลลัพธ์สุดท้ายของการต่อสู้ภายในของราชวงศ์ สมเด็จพระราชินีสุทิดาอาจไม่ได้เป็นตัวแทนของสตรีร่วมสมัยที่แย่งชิงความมั่งคั่ง แต่พระราชินีทรงเป็นหนึ่งในราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกรู้ดีว่าพวกเขาต้องการอะไร นับตั้งแต่วินาทีที่เธอตัดสินใจเข้าร่วมราชวงศ์ สมเด็จพระราชินีทรงละทิ้งศักดิ์ศรีและการอุทิศตนทั้งหมด เธอสื่อสารกับผู้อื่นได้ดีและรู้วิธีแสดงคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมของเธอผ่านคำพูดและการกระทำ สิ่งนี้ทำให้พระราชินีทรงพัฒนาความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับในหลวงรัชกาลที่สิบ และกลายเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดที่สุดกับเขา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมและสาธารณประโยชน์ในประเทศไทย และทรงทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน เธอมีความสนใจในด้านการรักษาพยาบาล การศึกษา การคุ้มครองสิ่งแวดล้อม และสาขาอื่นๆ การช่วยเหลือกลุ่มผู้ด้อยโอกาส และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับราชวงศ์ สมเด็จพระราชินีสุทิดายังได้รับเหรียญเกียรติยศสูงสุดของประเทศไทยในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถือเป็นเครื่องยืนยันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดถึงสถานะราชินีและอิทธิพลของราชวงศ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงมีปีที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เพียงแต่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเท่านั้น แต่พระนางยังทรงเก็บเกี่ยวผลอันหอมหวานแห่งความรักอีกด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างสุทิดาและรัชกาลที่สิบร้อนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขามักจะจับมือกันในงานราชการและแสดงความรักต่อสาธารณะ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดายังได้รับของขวัญเซอร์ไพรส์จากพระองค์และในวันเกิดของพระองค์เองด้วย และทรงซาบซึ้งใจอย่างยิ่ง สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงเสด็จพระราชดำเนินไปพร้อมกับพระราชาด้วย ทรงตรวจทานกองทหารแสดงความสง่างามและพระทัยของพระราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงปรากฏอยู่ในการ์ดปีใหม่ร่วมกับและมกุฎราชกุมารด้วย ครอบครัวทั้งสามมีความสุขและอบอุ่นมาก ความสำเร็จทั้งด้านความรักและอาชีพการงานของสมเด็จพระราชินีสุทิดาทำให้เธอเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในราชวงศ์ไทย และเรื่องราวของเธอก็ทั้งสร้างแรงบันดาลใจและมหัศจรรย์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงเป็นสตรีที่มีชาติกำเนิดร่วมกัน และเรื่องราวของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาก็เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและจินตนาการ เธอก้าวข้ามข้อจำกัดทางชนชั้นและกลายมาเป็นตัวแทนของราชินีแห่งประเทศไทยด้วยพรสวรรค์และการทำงานหนักของเธอ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในความสามารถของสมเด็จพระราชินีสุทิดา และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงแสดงพระอัจฉริยภาพและวิสัยทัศน์ที่ไม่ธรรมดาทั้งในหน้าที่การงานและในความสัมพันธ์ของพระองค์ เธอชนะใจในหลวงรัชกาลที่ สิบ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และยังได้รับความชื่นชมและยกย่องจากทุกคนอีกด้วย ความรักและความสำเร็จในอาชีพการงานทำให้พระราชินีเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของราชวงศ์ไทย